ที่ไม่อยากมารายการนี้ด้วยเพราะอะไรเพราะแบบไม่อยากมีความรู้สึกอย่างนี้ตอนแรก
เบียร์ไม่ชอบเลยเวลาประกาศผลอะ
พี่ พี่กลัวพี่ไม่ชอบพี่ไม่อยากมีความรู้สึกอย่างนี้
แบบกลัว
แล้วพี่ทำให้พี่แบบพี่ไม่รู้ว่าพี่อ่อนแอพี่ไม่ค่อยชอบอารมณ์แบบเนี้ย
อืม
เข้าใจว่าแบบไม่ว่าจะทีมไหนพี่ไม่ไหวอ่ะพี่ไม่ไหวพี่ริวอย่างเงี้ย
อีกอย่างไม่ชอบ เมื่อไหร่เขาจะให้แบบแข่งเดี่ยวอะแบบไม่ต้องแข่งเป็นทีมอย่างเงี้ยมันรู้สึก
ใช่ วันนี้พี่พูดกับพี่ต้นว่าแบบ อยากให้แบบ20คนนี้เซ็นสัญญาเลยได้ว่าไม่ต้องแข่งกันแล้วแล้วแบบแข่งเป็นคนเดียวเลยได้ไหมแล้วทำโชว์ตัวเองให้ดีที่สุดอะไรอย่างงี้ได้ปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาแล้วชิงแล้วแต่เซ็น
แล้วจบแล้ว
นี่เหลือกี่อาทิตย์กว่าจะได้แข่ง
สัญญาหมดเลย
โอ้ย
แค่คนเดียว
นี่มันเพิ่งจะเดือนเดียวพี่เทม
อีก 8อาทิตย์ครับ
แต่อ๋อ
อีก8จบ
แต่ไอ้แปดอะจบแต่อีกกี่คือได้ทำอันเดียว
รวมอาทิตย์นี้ด้วยอ่ะ8
อีก6
อ่า
อีก6อาทิตย์ที่10 11 12อ่ะ อีก 5-6 อาทิตย์อ่ะ ซึ่งอีกประมาณเดือนครึ่ง
ก็เหลือครึ่งทาง
เดือนครึ่งอ่ะเดือนเศษเดือนกับ เดือนเกือบเดือนครึ่งอ่ะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะไปบ้างแล้วคงจะมีช่วงที่
ฉันรู้สึกว่าการที่ยิ่งเป็นทีมอะยิ่งใกล้เท่าไหร่มันยิ่งแบบจะ
กลัวว่าทีมแต่ละทีมมัน
ฆ่ากัน
เออ
จะเข็นกันเกินไปอ่ะความรู้สึกแบบ
เดี๋ยวนี้
น่ากลัวไม่ชอบอ่ะกลัว
เบลรู้สึกเหมือนแบบเราไม่ใช่ แล้ว
กลัว
มาก
ปากเราบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันทั้ง
ใส่หน้ากาก
กลัวหน้ากากไม่ชอบ
สองทีมแต่แบบ
กลัวอนาคตมันจะมีหน้ากาก
เออ รู้สึกเหมือนเบลจะเบลไม่กล้าพูดอะ
เอาตรงแบบขอเลยแบบถังเบียร์ก็อย่าเป็นเว้ยพี่
อย่าใส่หน้ากาก
ถังเบลไม่เป็นถังเบลไม่เป็น
ขอเว้ยแล้วจะบอกเลยว่าพี่ไม่มีความอย่างนั้นเลยนะเว้ย
ถังเบลไม่เป็น
แต่ขอแบบอย่าขอัร้อง
ถ งเบลอยู่กับ
ผมเป็นยังไงแบบ
จริง
ถังเบลอยู่กับพวกพี่ถังเบลกินข้าวกับพวกพี่ตลอดพี่ก็เห็น
ผม
พี่ไม่อยากเห็นอย่างนั้นเว้ยคือแบบใครจะเป็นเป็นไปเถอะแต่ถ้าแบบตรงนี้ที่คุยกันอย่างเงี้ยแล้วอย่าเป็นแล้วกันพี่ไม่
จริง
ไม่เป็นเบลไม่เป็น
อยากเห็น พี่กลัวเว้ยพี่ไม่ชอบ
เบลบอกแล้วว่า เรื่องของทีมคือเรื่องของทีมแต่ถึงเวลาที่มัน relax เบลจะไม่แบบเอาเรื่อง อะไรมาใส่หัวเบียร์แล้วแบบ ไม่ คือทุกคนที่มานี่คือทุกคนก็แบบมีความหวังอะ
นี่ฝนตกแล้วเนี่ย พระเจ้าช่วย
อืม
แล้วคือทุกคนก็
นี่อย่าลืมว่า week นะ week นี้ออก1 week 5ออก1 week 6ออก1 week 7ออก1 week 8ออก2 week 9ออก2
ฮะ
มันต้องมี2วีคพี่ที่ออก2คน
เหรอ
มันต้องมี2 week ที่ออก2คนอะแต่จะไม่แน่ใจว่า week ไหนบ้าง
อ๋อสองคนนี้
ถ้างั้นมันไม่ครบอยู่
เออ
เสี่ยว
แล้วอะ
ปะ ย้ายที่
ฝนตก
ออกสองคนทีเดียวนี่โอ้โหแบบ
อย่าที่
แต่พี่เทมไม่ต้องกลัวหรอกแหม
โคตร ไม่กลัวจริงๆเพราะเนี่ยไอ้ที่ไม่ได้ออกไปยืนนี่สามคนนี่เราไม่รู้นะว่าเราคนที่สี่หรือเปล่าหรือคนที่ห้าหรือเปล่า
ใช่อาจจะเป็นพอยที่4 ก็ได้
แต่เบลมั่นใจว่าพี่เทมไม่ใช่คนที่สี่อ่ะ
เราดูเหินฟ้าดิ
ไม่มันมีอะไรที่พีคกว่านั้นนะอย่างตองออกไปวีก่อนนู้นถูกป่ะ วีคนี้ตองหายไปเลยไม่มีเลยเห็นป่ะแล้วเหินฟ้ากับแตงโมมาไงอะปิมอีกอะ
อืม
ถูกป่ะ
มันแบบ
วีคก่อนนู้นเป็นใครพี่ริวตองแล้วใครอีกคน
หงหยก
แล้วดูดิ พีคปะล่ะโอ้โห
มันไม่แน่จริง
ออกไปเดินเล่นข้างนอกมาเมื่อกี้ก็เปิดประตูให้
ไปข้างนอกมาครับ ไปเซเว่นข้างนอกมา
เมื่อกี้ก็เปิดออกไปเซเว่นมาเมื่อกี้
เขาไปนอนแล้วเราจะไปนอนเลยปะ
ๆเดี๋ยวไปฉี่ทิ้ง